เสียงธรรมยามเช้า วันพุธที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เช้านี้ณ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ มีโอกาสกลับมาเติมองค์ความรู้คือปัญญา ให้กับจิต อันเป็นธาตุชีวิต เป็นธาตุตั้งต้น เป็นธาตุต้นกำเนิด เป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรม เป็นต้นธาตุต้นธรรม เราทั้งหลายคือจิต อันเป็นธาตุชีวิต เป็นธาตุ ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ไม่เกิดไม่ดับ ไม่ไปไม่มา ความเป็น ธรรม ที่เป็นธาตุตั้งต้น เป็นธาตุต้นกำเนิดนี้ เป็นสิ่งที่ มีอยู่เช่นนั้น ไม่ต้อง ทำอะไรกันอีก ไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องรักษา ไม่ต้องทำขึ้นมา ความเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เป็นธรรมที่พ้น จากอาการทั้งหลาย พ้นจาก สังขารทั้งปวง พ้นจาก รูปและนาม พ้นจากขันธ์ทั้งห้า เป็นธรรมที่พ้น จากทุกข์ทั้งหมด พ้นจากวัฏฏะ พ้นจากการเกิด แต่จิต ไม่รู้แจ้งจิตเอง จึงชื่อว่าอวิชชา อวิชชาแปลว่าไม่รู้แจ้ง ความไม่รู้แจ้ง แห่งตน ชื่อว่าอวิชชา ความไม่รู้แจ้งนี้ก่อให้เกิด การ ดิ้นรนค้นหา การขวนขวายแสวงหาความเป็นจริง โดยอาศัย อาการทั้งหลาย นามธาตุ รูปธาตุ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เป็นทุกข์ เป็นวัฏฏะ เป็นการเกิด โดยมีอาการเพราะมีเหตุปัจจัย หมดเหตุปัจจัย ก็สลายกลายคืนกับ ความเป็นธาตุที่ไม่คงที่ ความเป็นธาตุที่ไม่คงทน ชื่อว่าเป็นทุกข์ แต่จิตนั้น เป็นธาตุที่คงที่ เป็นธาตุที่คงทน มีอยู่ก่อน ก่อนจะมีอาการทั้งหลาย ก่อนจะมีธรรมทั้งปวง สิ่ง ที่ ไม่เกิดไม่ดับนี้ เป็นสิ่งที่ มีอยู่เช่นนั้น มีความว่างเปล่า ไร้ซึ่งตัวตน เป็นความ พ้นจากอาการทั้งหลาย พ้นจากรูปพ้นจากนาม พ้นจากขันธ์ทั้งห้า จะเรียกว่าขันธวิมุตติก็ได้ ความเป็นธาตุที่พ้น จากขันธ์ทั้งหมด เป็นธรรมที่ เกิดไม่ได้ แตกสลายไม่ได้ เพราะไม่อาจถูกสร้างขึ้นมาเป็นอสังขตธรรม เป็นธรรมที่ไม่อาจสร้างไม่อาจทำลายให้สูญสลายไป แม้ แต่ จะทำก็ทำไม่ได้ สร้างขึ้นมาไม่ได้ความสร้างขึ้นมาไม่ได้นี้ ชื่อว่าไร้ซึ่งเหตุปัจจัย ไร้ซึ่ง การปรุงแต่งได้เป็นอสังขตธรรม เป็นธรรมที่ไม่อาจปรุงแต่ง ส่วนนามธาตุรูปธาตุเป็นสังขตธรรม เป็นธรรมที่เกิดได้ เพราะมีเหตุปัจจัยหมดเหตุปัจจัยก็สลายหายไป เพราะหมดเหตุปัจจัย ธรรมที่มีเหตุปัจจัยเกิดบนธรรมที่ไร้ซึ่งเหตุปัจจัยขณะนี้ ภาพปรากฏ ก็ปรากฏ บนธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์การรับรู้ ก็รับรู้ บนธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ สิ่งที่เห็น กับอาการรับรู้ เป็น นามธาตุรูปธาตุซึ่งทำหน้าที่คู่กันเมื่อมี นามก็มีรูป ทั้งสอง อาการนี้ คืออาการแห่ง นามธาตุอาการแห่งรูปธาตุเกิดมีเพราะเหตุปัจจัยพรั่งพร้อม เมื่อมีเหตุปัจจัยพรั่งพร้อม ธรรมนี้ก็แสดงอาการขึ้นมาปรากฏขึ้นมาบังเกิดขึ้นมา เพราะมีเหตุปัจจัยดันให้เกิด มีเหตุปัจจัย ให้เป็นประโยชน์แล้วก็หมดเหตุปัจจัย ทุกอย่างก็สลายคลายเกินกับสู่ธาตุว่างเปล่า ใสบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นเบสเป็นฐานเป็นที่ตั้งที่เกิด สิ่งทั้งหลายมีธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เป็นธาตุคงที่ เป็นธาตุที่ไม่ไหวไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับเป็นเบสเป็นฐานให้ธาตุที่ไม่คงที่ ชื่อว่า สังขารทั้งหลายหรือสังขตธรรมทั้งหลายปรากฏมีขึ้นมา มีขึ้น ก็เพราะเหตุปัจจัยเท่านั้น เกิดขึ้นมาเพื่อเพื่อดับ ความเป็นสังคตะธรรมเกิดมาเพื่อดับ ไม่ได้เกิดมาเพื่อการอื่นไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ทุกข์ให้โทษ กับใครกับอะไร เพราะเหตุปัจจัยมีก็ปรากฏหมดเหตุปัจจัยก็ดับ แล้วใคร ที่ เข้าใจว่ามีหรือเรา สัตว์บุคคลตัวตน ที่เข้าใจว่ามี มีตรงไหน ในเมื่ออาการทั้งหลายที่ปรากฏมีขึ้นได้ชั่วคราว ความเป็นสัตว์ ก็แค่ ความหลงผิด หลงยึดในอาการ ความเป็นสัตว์ก็คือความคล้องความติดในอาการเท่านั้น ซึ่งความเป็นสัตว์แท้ๆมิได้มี ความคล้องความติด ในอาการทั้งหลาย ในรูปธาตุนามธาตุ ในขันธ์ทั้งห้านั้น ชื่อว่า คล้องชื่อว่าติดชื่อว่าก่อเกี่ยวพัวพัน หลงไหลเป็นไปกับอาการทั้งหลาย ความเป็นธาตุเช่นนี้ความเป็นธรรมชาติเช่นนี้ สมมติชื่อคือสัตว์ เพราะนั้นสัตว์ทั้งหลาย ก็คือผู้คล้องผู้ติดผู้ยึด ในอาการ หรือในสังขารทั้งหลายในขันธ์ทั้งห้า ก็เกี่ยวพัวพัน ไม่ว่าจะเป็นรูปธาตุหรือ นามธาตุก็ตาม ความก่อเกี่ยวพัวพัน ชื่อว่าคล้องชื่อว่าติดชื่อว่า ต้องหมุนวน หมุนเวียนไปตามอำนาจ แห่งนามธาตุรูปธาตุ ความเป็นสัตว์จึงปรากฏขึ้นมา ตามเหตุปัจจัยนี้ ความเป็นจัดสัตว์แท้ๆมิได้มี แต่มีขึ้นเพราะอำนาจแห่ง อวิชชาคือความไม่รู้ ความเป็นสัตว์พ้น หมดสิ้นไป ต่อเมื่อมารู้แจ้ง ตนก็คือมารู้แจ้งจิต ดังนั้นสัตว์ก็คือจิตที่หลง ที่คล้องที่ติด อยู่นั่นเอง ความเป็นสัตว์ผู้คล้องผู้ติดผู้ยึด ผู้ก่อเกี่ยวผู้พัวพัน กับอาการทั้งหลายกับสังขารทั้งปวงกับ นามธาตุรูปธาตุหรือขันธ์ทั้งห้า พ้นจากความเป็นสัตว์ได้ต่อเมื่อทวนกระแสกลับมารู้แจ้งตน รู้แจ้งตนก็คือรู้แจ้งจิตเพราะจิตนั่นแหละ ที่ชื่อว่าเป็นสัตว์เมื่อ มีอวิชชา พ้นจากความเป็นสัตว์ต่อเมื่อ อวิชชาพังทลาย เพราะมารู้แจ้ง ตามความเป็นจริงแห่งตน ทวนกระแสกลับมารู้แจ้งตนได้ก็จบ ก็สิ้นก็สุดก็หมดถึงความเป็นสัตว์ ความเป็นสัตว์หมดสิ้น หมดไปสิ้นไปเมื่อทวนกระแสกลับมารู้แจ้งตน รู้แจ้งตน ก็คือรู้แจ้งธรรมการทวนกระแสกลับมารู้แจ้งตนนั้นคือมรรค รู้แจ้งตนอย่างแจ่มแจ้งนั้นคือผล ตนแท้จริงก็ไร้ซึ่งตน คือความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ไม่เกิดไม่ดับไม่ไปไม่มา ธรรมทั้งหลายเกิดบนธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ชื่อว่าธรรมธาตุ ธรรมทั้งหลายที่ปรากฏบน ธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์หมดเหตุปัจจัยก็สลายหายไปกลับคืนสู่ ธรรมธาตุ อันบริสุทธิ์หมดจดอยู่เช่นนั้นซึ่ง แท้จริง ทำอะไร ธาตุว่างเปล่าอันใสบริสุทธิ์นี้ไม่ได้เลยอาการทั้งหลายปรากฏมี เพราะมีเหตุปัจจัย หมดเหตุปัจจัยก็สลายคลายคืนกลับ ที่ตั้งที่เกิดที่ปรากฏ ชื่อว่าธรรมธาตุและที่สุดที่จบแห่งธรรมทั้งหลายชื่อว่า นิพพานธาตุ การทวนกระแสกลับมารู้แจ้งตน ก็คือรู้แจ้งจิต เป็นมรรครู้แจ้งตนอย่างแจ่มแจ้ง ถึง ความบริสุทธิ์หมดจดนั้น เป็นผลความบริสุทธิ์หมดจดนั้นเป็นที่สุดที่จบแห่งธรรมทั้งหมดชื่อว่าเป็นนิพพาน มรรคผลนิพพาน อยู่ตรงหน้าตอนนี้ก็ด้วยการทวนกระแสกลับ มารู้แจ้งตนนั่นแหละ ชื่อว่า เป็นสิ่งที่ ไม่ตึงไม่หย่อน ไม่ไหลออกไป ภายนอก โดยการไปอาศัยถือครองในนามธาตุรูปธาตุ ซึ่งนั้นเป็นทางหย่อนและทางตึง ส่วนการทวนกระแสกลับมารู้แจ้งตนเป็นทางที่ชื่อว่า มัชฌิมาปฏิปทาไม่ตึงไม่หย่อน ทวนกระแสกลับตอนนี้ ก็ชื่อว่าเดินมรรค รู้แจ้งในธรรมธาตุ ที่เป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นั้นชื่อว่าเป็นผล ผล แห่งธรรม นี้ ก็เป็นหนึ่งเดียวกัน กับสิ่งที่ชื่อว่าเป็นที่สุดที่จบ ชื่อว่านิพพาน มรรคผลนิพพานเป็นขณะจิตเดียวเท่านั้น มรรคคือการทวนกระแสกลับผล ก็คือรู้แจ้งตน ตนแท้จริงไร้ซึ่งตนเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับ เป็นธาตุที่คงที่ครอบคลุม ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งหมดทั้งสิ้นเกิดบนธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เป็น ธาตุตั้งต้น เป็นธาตุต้นกำเนิดเป็นธาตุก่อเกิดสรรพสิ่งนั่นแหละ เกิดสิ่งที่ชื่อว่าครอบคลุม ทั้งหมด ไม่กินพื้นที่ ไม่มีขอบเขตความเป็นไปเช่นนี้เป็นธรรมที่ ชื่อว่าอมตะ เป็นธรรมที่ชื่อว่าอสังขตะเป็นธรรมที่ชื่อว่า สุญญตะเป็นธรรมที่ชื่อว่า อมตะ ธรรม ที่ไม่เกิด ไม่ดับเป็นธรรมที่ เป็น ความสุดความจบ ไม่เกิด ไม่ดับ ไม่ไปไม่มา ตั้งต้น และก็สุดจบเป็นความพ้นความสิ้น ทั้งหมด เมื่อมารู้แจ้งธรรมเต็มหัวใจ ก็จบสิ้นการศึกษาเพราะทั้งหมดแห่งธรรม เกิดที่จิตรู้แจ้งจิตก็รู้แจ้งธรรมทั้งหมด หมดสิ้นสงสัย พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด ที่รวมเป็นหนึ่งณแก่นแก่นธาตุต้นองค์ความรู้ จงแผ่ความจริงที่เป็นจริงอยู่ออกไปให้ไพศาล สำเร็จสำเร็จแก่สัพพะดวงจิตสัพพะวิญญาณ ทั่วสามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะอยู่ณภพภูมิใดมิติใดอนุใดปรมาณูใดถูกพลังกดทับ ด้วยมนต์ดำคาถาคมใดด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใดด้วยสัจจะใดด้วยอวิชชาคือความไม่รู้ใดจงมารายหายสิ้นไปเถิด จงแจ้งในธรรมธาตุตน พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดและจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธมาเถิดมาทำหน้าที่ช่วยพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอาจารย์และพี่น้อง อันเป็นสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะหนึ่งเดียวกัน ทำหน้าที่รื้อสัตว์ขนสัตว์ยังสัพพดวงจิตสัพพวิญญาณพ้นจากวัฏทุกข์ให้หมด ไม่เหลือแม้แต่ดวงจิตเดียวไม่มีคำว่าทำไม่ได้ สัจจะนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแม้กายนี้จะแตกสลาย จนกว่าดวงจิตดวงสุดท้ายพ้นจากวัฏทุกข์ให้หมดเป็นการปิดวัฏทุกข์ให้จบสิ้นในยุคนี้เป็นการทำหน้าที่งดงามครั้งสุดท้ายไปด้วยกันทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ